วันพุธคนน้อย
เรียบร้อยพี่
โอเค หวานพวงมาลัยก่อน
เออ
มนต์หน่อยน้ำมนต์น้ำมนต์หน่อยน้ำมนต์รวยแน่นๆน้ำมนต์รวยแน่น
หลวงพ่อขอน้ำมนต์หน่อยครับน้ำมนต์มีน้ำมนต์ไหมครับ
มี
ๆนี่ เอาถ่ายวีดีโอไว้
ตังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิสิทธิเมธนังสิทธิลาโภนะโมชยังสิทธิลาภังภวันตุรวยเยอะ
เอาแบมืออ้วน
ครับ
ๆรวยแน่นๆเงินทองไหลมาเทมาเข้าบริษัทเราเยอะๆ
เออแบมือรับเดี๋ยวหลวงพ่อก็
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้วัดวัดนู้นเป็นเจ้าคุณแล้วเหรอ
ครับระฆัง
เออวัดระฆังเนี่ยเออพูดเบาๆเออ
ระฆังเป็นเจ้าคุณแล้ว รับราชการองค์การองค์รูปเดียวเลยครับหลวงพ่อ
เหรอ
รูปเดียวเลย
เนี่ยเก่งเว้ย
รูปเดียวเลยหลวงพ่อ
เก็บแล้วน้ำมนต์
เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับ ไม่ใช่พี่สอนน้องนะครับคณะนี้ไม่ธรรมดา นะครับเดี๋ยวเราไป เขาสอนหลายโรงเรียนเลยนะครับผม อายุเราทำไมไม่มีวะ เกินเกินโอ้โห ที่มาจาก ตัวแรกในประเทศไทยนะสถานสารพาใช่ไหมสารพา ครับผมในรูปแบบการแสดงวันนี้เราได้ดู ใจจัดจดจดไม่ได้นะจดจดไปด้วยนะ บอกพี่เลี้ยงอุตส่าห์มา ให้แม่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับผมราผลภูตวี ตอนนี้นะ ก็เปลี่ยนแปลงกันได้นะบางคนเล่นเป็นบางคนเล่นมาได้เป้รถจากสามตุ นะฮะก็ แค่พ่อนะ ทางด้านของพี่หน่อยมีพิเศษให้นะครับ ที่ต่อตัวกันนะครับสองไม้ นะไม่ต้องคิดเยอะ นะ อะไรนะ ให้